大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 餐厅 餐厅 อยู่ใน เอช เอส เค ห้า เป็นคำนามแปลว่า ร้านอาหาร เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง这家餐厅的菜真好吃。这家餐厅的菜真好吃。อาหารของร้านอาหารร้านนี้อร่อยจริงๆ และตัวอย่างที่สอง这家餐厅离公司很近。这家餐厅离公司很近。ร้านอาหารร้านนี้อยู่ใกล้บริษัทมาก
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。